สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ โชกุน on the Socialcam ปรับน้อย เออ ดีขึ้นเยอะเลย ก็วันนี้จะมีของลับมาให้ดู อืม อย่าคิดทะลึ่งเชียวว่าคืออะไร <laughs> ของลับลับจริงๆ ไม่เคยไปออกสื่อที่ไหนเลยนะ ออกที่เนี่ยที่แรก พร้อมจะดูหรือยัง พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง แอนแอน เฮ้ย แอน <laughs> มีกี่อันเนี่ย เยอะ มีอีกสามอัน ยังไม่ได้ติดเลย เนี่ย เอาไปติดตรงเนี้ย ข้างล่างหน่อย แต่เดี๋ยวก็ต้องแกะแหละ จะย้ายบ้าน ก็ใครกินแมกนัมอย่าทิ้งซอง ซองทุกซองมีค่า ส่งมาให้โชกุน <laughs> ฉันชอบสะสมซองแมกนัม ตัวเองกินใครกินเก็บมาหมดอะ <laughs> จะได้ของ ซองตั้งสี่สิบ ซื้อจากรถสี่สิบห้าบาทนะรู้ป่ะ เคยเห็นยัง ซื้อจากรถวอลอะ ตั้งสี่สิบห้าบาท แพงชิบหายเลย แบบกินแล้วระลึกชาติได้เลยมั้ง <laughs> อืม อ่า แล้วเมื่อวานถ่ายรูปลง Facebook ที่ว่าไปใส่ยางมาใหม่ ตื่นเต้นมาก ยางเป็นแบบ ไม่ใช่ยางอันแบบ แป้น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 อะ เป็นแบบยางมาเลย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ สีม่วง สีแดง สวยเฟอร์ วันนี้เพิ่งไปเลเซอร์กับกดสิวมา เจ็บเฉียบเปียกเลย เกือบเลิกชาติได้เหมือนกัน โอ้ย ผมทิ่มตา อยากตัดผมแล้ว นับถอยหลังอีกยี่สิบวัน เจอกันช่างตัดผม <laughs> อืม ไม่มีอะไรแล้ว ไร้สาระมากเลย อัดตั้งสองนาทีเนี่ย <laughs> โอเค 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 อย่าลืมนะ ทุกซองแมกนัมมีค่า ส่งมาให้เรา สัญญานะ ต้องสัญญานะ ใครกินแล้วทิ้ง ขอให้ตัดเล็บแล้วไม่หัก พูดจริง ไม่หักจริงด้วย <laughs> ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย